ดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ช่อง Jeur and Jui channel เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิป เล่นซ่อนแอบกันนะครับผม EP 2นะครับ มันจะเป็นยังไง มันจะซ่อนได้เก่งไหม คนจะซ่อนเก่งมากไหม มาดูกัน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ การแจ้งเตือนของเพื่อพวกเรานะครับผม มันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ผมแอบนะครับผม ผมจะแอบตรงนี้นะครับ ที่ประจำของผม โอเค มาเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหน้าให้ดูนะครับ แต่ผมต้องหาน้องเหมือนเดิมนะครับผมแต่ผมจะนับไปนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค ผมจะไปแล้วนะครับผม มากันครับ วันไหนวันอยู่ไหน นี่เปล่า ที่สำหรับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ นี่ครับ
มานี่ลูก
แอบที่เรา
มานี่ลูก ไปหาจื้ออยู่ไหน
เจอแล้ว ตุ้ยเจอแล้ว เจอตุ้ยแล้ว สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายเลยก็ได้นะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ที่ช่อง Jeur and Jui channel ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปตัว เอ้ย ไม่ใช่กับ โอ้โดนผู้ชุบด้วย โอเค วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าผมถ่ายเลยก็ได้นะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
บาย